เรื่องราวในค่ำคืนนี้ของรายการ แนวหน้าข่าวค่ำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 กลายเป็นประเด็นร้อนแรงทั่วประเทศ เมื่อชื่อของ บิ๊กโจ๊ก พล ต.เต่า อ.อ่าง สุรเชษฐ์ หักพาลปรากฏขึ้นอีกครั้งในแถวหน้าแห่งวงการข่าวบ้านเมืองไทย ชื่อนี้ไม่ใช่เพียงชื่อของนายตำรวจคนหนึ่ง แต่เป็นชื่อที่สะท้อนถึงความเข้มแข็ง การต่อสู้และความมุ่งมั่นของผู้ที่อุทิศตนเพื่อปกป้องความสงบของประเทศชาติ ท่ามกลางกระแสข่าวและแรงกดดันรอบด้าน ทั้งในมิติของการเมืองความมั่นคงและอำนาจเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของระบบราชการไทย ในค่ำคืนนี้รายการข่าวดังได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการทำงานของบิ๊กโจ๊กที่ยังคงยืนหยัดในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค การตัดสินใจของเขาในหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่เพียงแต่สร้างเสียงฮือฮาในหมู่ประชาชน หากยังเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในหน่วยงานตำรวจและวงการยุติธรรมของประเทศ หลายคนอาจมองว่าเขาเป็นตำรวจนักปฏิรูป บางคนกลับมองว่าเขาเป็นสัญลักษณ์ขององค์การท้าทายระบบที่เต็มไปด้วยอิทธิพล แต่สิ่งที่ทุกฝ่ายยอมรับตรงกันคือ ความกล้าและการลงมือทำของเขาไม่เหมือนใคร บิ๊กโจ๊กในปี 2568 ยังคงเป็นหนึ่งในบุคคลที่สังคมไทยจับตามองมากที่สุด ทุกการเคลื่อนไหวของเขามักถูกตีความและวิเคราะห์ในหลายมุมมอง ทั้งในเชิงการเมืองความมั่นคงและยุทธศาสตร์ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ล่าสุดกับกระแสข่าวการกลับมารับตำแหน่งสำคัญอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งและความเงียบชั่วคราว บิ๊กโจ๊กได้ปรากฏตัวพร้อมทีมงานใหม่ ท่ามกลางแรงสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมากที่ยังคงเชื่อมั่นในความตั้งใจของเขาในการปราบปรามอิทธิพลและคอร์รัปชัน ในรายการแนวหน้าข่าวค่ำคืนนี้ผู้สื่อข่าวได้นำเสนอภาพการลงพื้นที่ของบิ๊กโจ๊กที่ไปตรวจสอบคดีสำคัญหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติ การค้ามนุษย์การหลอกลวงทางออนไลน์และปัญหาความมั่นคงชายแดนซึ่งเป็นประเด็นที่บิ๊กโจ๊กให้ความสำคัญมาโดยตลอด เขาเชื่อว่าความยุติธรรมต้องเริ่มจากความจริง และต้องไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักธุรกิจหรือเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ตาม เสียงจากประชาชนในพื้นที่ต่างๆที่ทีมข่าวสัมภาษณ์ต่างแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า อยากเห็นบิ๊กโจ๊กกลับมามีอำนาจเต็มในการทำงาน เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายคดีที่เขาเคยเป็นหัวหอกในการเปิดโปง ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเด็ดขาดและความโปร่งใส หลายคนยกให้เขาเป็นตำรวจที่เข้าใจความเดือดร้อนของชาวบ้าน และไม่ยอมให้ระบบอิทธิพลกดขี่ผู้คนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่ท่ามกลางเสียงชื่นชมก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางฝ่ายตั้งคำถามถึงเบื้องหลังขององค์การกลับมาครั้งนี้ ว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือไม่ หรือเป็นการเตรียมเส้นทางสู่ตำแหน่งระดับสูงในอนาคต อย่างไรก็ตามบิ๊กโจ๊กได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอย่างชัดเจนว่า ผมไม่ได้สู้เพื่อเก้าอี้แต่ผมสู้เพื่อความถูกต้อง คำพูดนี้กลายเป็นวลีที่ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าการเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กในช่วงนี้ ยังสอดคล้องกับแผนปฏิรูปตำรวจระยะที่ 2 ซึ่งรัฐบาลได้เริ่มดำเนินการโดยมุ่งเน้นการสร้างความโปร่งใสในกระบวนการสอบสวน การปรับปรุงสวัสดิการตำรวจชั้นผู้น้อย และการเพิ่มประสิทธิภาพในการสืบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สร้างความเสียหายให้ประชาชนหลายหมื่นรายทั่วประเทศ อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ชื่อของบิ๊กโจ๊กกลับมาอยู่ในกระแส คือการเปิดโปงขบวนการฟอกเงินจากการพนันออนไลน์ ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงผู้มีอิทธิพลในวงการต่างๆทั้งในและนอกประเทศการปฏิบัติการครั้งนั้นทำให้เกิดการจับกุมครั้งใหญ่และยึดทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านบาท ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อระบบผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในสังคมไทย รายการแนวหน้าข่าวค่ำยังได้สัมภาษณ์อดีตนายตำรวจและนักกฎหมายชื่อดังที่เคยทำงานร่วมกับบิ๊กโจ๊ก พวกเขายืนยันตรงกันว่า สุรเชษฐ์เป็นคนจริงใจและกล้าตัดสินใจ แม้หลายครั้งจะต้องเผชิญกับแรงเสียดทานจากผู้มีอำนาจ แต่เขาไม่เคยถอยและยังคงยึดมั่นในหลักความยุติธรรม เสียงสะท้อนจากประชาชนทั่วไปในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ชื่นชมการกลับมาของเขา หลายคนกล่าวว่า บ้านเมืองต้องการคนแบบนี้ ขณะที่บางกลุ่มก็เตือนให้ระมัดระวังเรื่องอิทธิพลการเมืองที่อาจเข้ามาแทรกแซงการทำงานของตำรวจระดับสูง ในช่วงท้ายของรายการ แนวหน้าข่าวค่ำ ผู้ประกาศข่าวได้กล่าวสรุปถึงความหมายขององค์การกลับมาครั้งนี้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงการกลับมาของนายตำรวจคนหนึ่ง แต่คือการกลับมาของความหวังของประชาชนที่อยากเห็นความยุติธรรมและความโปร่งใสในสังคมไทย การเดินทางของบิ๊กโจ๊ก สุรเชษฐ์ หักพาลจึงไม่ใช่เพียงเส้นทางของตำรวจคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับอาชญากรรม แต่เป็นภาพสะท้อนของความหวังในใจของคนไทยหลายล้านคน ที่ยังคงอยากเห็นประเทศไทยมีระบบกฎหมายที่มั่นคง ปลอดอิทธิพลและยุติธรรมต่อทุกคน แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่หากยังมีคนที่เชื่อมั่นในหลักการของความถูกต้อง และไม่ยอมจำนนต่ออำนาจมืดชื่อของพล ต.เต่า อ.อ่าง สุรเชษฐ์ หักพาล ก็จะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์ของตำรวจไทยในฐานะ นายตำรวจผู้ไม่ยอมแพ้ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ในอนาคตได้เดินตามรอยเท้าของเขาในการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและโปร่งใส ขีดขีดขีดต้องการให้ฉันสร้าง CTR Title บวก YouTube Description บวก Thumbnail Concept พร้อมข้อความภาษาไทยสำหรับหัวข้อนี้ด้วยไหม ฉันสามารถต่อยอดให้ครบเซตแบบที่คุณขอในทุกเคสก่อนหน้านี้ได้เลย